เห็นไหม สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับ อี พี นี้เราจะพาไปเก็บผักหวานนะครับ พี่ใหญ่จะพาไปที่ไหนพี่
เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาข้างบนเนี่ยอยู่ ทางด้าน
อยู่ข้างบน
ขวามือเราเนี่ยครับ
ตอนนี้เราจอดรถไว้ข้างถนนนะครับติดกับภูเขาเลยครับพี่ใหญ่บอกว่าข้างบนมีผักหวาน แต่ไม่รู้ว่า เราจะเจอไหมจะจำจุดได้ไหมพี่ใหญ่บอกว่าสิบปีที่แล้วพี่ใหญ่มาไม่รู้ว่ามันยังอยู่ที่เดิมไหมครับเราต้องขึ้นไปข้างบนประมาณสัก สี่ร้อยกว่าเมตรครับผมตามขึ้นไปเลยครับผม
ไปไปกันเลย
โอ้ครับ ขณะขึ้นมาหาผักหวานเขาก็ยังใส่เสื้อหาปลามาเลยครับโอ้โหตำหัวครับผม พี่ใหญ่บอกว่าต้องขึ้นไปบนสันกลางเขา บนกลางเขาแล้วมันจะมีสันใช่ไหม อ๋อแสดงว่ามันจะเป็น อ่า เขามันเป็นชั้นๆกันแหละอ่ะเอาไว้ง่ายครับ เหมือนเขาย่อยอีกลูกนึงอ่ะแบ่งออกมาอีกลูกนึงแล้วก็ขึ้นไปอีกลูกนึงอะครับ ก็ ทางที่เราเดินกันก็เหมือนกับป่าที่ผมขึ้นไปบนอ่าหาเห็ดบนเขาอะครับ ลักษณะเดียวกันครับ ที่นี่ก็คาดว่าน่าจะมีเห็ดเหมือนกันครับ แต่ อี พี นี้ ผมพาทุกๆท่าน ทุกๆท่าน <laughs> มาหาผักหวานป่านะครับ สิบปีอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะผมก็ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่จะพาเราไปหาผักหวานป่าได้ไหม ติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มมีอาการแล้วครับ อาการลิ้นจะห้อยครับ <laughs> เนื่องด้วยกางเกงก็ตึงครับเสื้อก็ตึงครับตอนนี้ มันไม่เหมือนชุดชุดอ่าเสื้อยืดผ้าผ้ายืดๆครับเวลาเดินมันจะสบายครับ ทางก็จะชันนิดนึงครับผม ก็ ตอนนี้ เรามาถึง สันกลางของเขาแล้วนะครับ ออ ขอพักแป๊บหนึ่ง สูงมากแล้วก็ชันมากครับ สูงจริงครับ เรามาจากข้างล่างนู้นนะครับ
วันนี้ภาวนาให้เจอ
ก็ เดินมา ขึ้นมาสูงพอสมควรครับ ก็ เหมือนพี่ใหญ่จะเริ่มจำทางได้แล้ว รอดูกันครับว่า จะเจอไหม เราต้องเจอต้นแรกก่อนครับพี่ใหญ่ว่าถ้าเจอต้นแรกต้นต่อไปต้องเจอครับ พี่ใหญ่เป็นไงพี่
ตอนนี้หอบ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไอหอบอะผมรู้ว่าพี่หอบ พี่คิพี่ก็จะจำทางได้หรือยัง
ต้องไปจับจุดที่ต้นแรกจะได้หาทิศทางได้ถูก
โอเคครับ ผมก็กวาดสายตามองอยู่ ว่า ตรงไหน มัน มันจะมีต้นผักหวานครับเออโอ้ การครับ ผมเก็บอาการครับ ผมไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยเลยครับ เก็บอาการนะครับ ไม่หอบครับไม่หอบ นู่นครับเรามาจากทางข้างล่างนู่นนะครับ ขึ้นมาประมาณสักครึ่งกิโลแล้วครับตอนนี้ อะไรอะไรเจออะไรครับไหน นี่ใช่ไหมโอ้
ต้นนู้นต้น
ท่านผู้ชม นี่ต้นผักหวานครับเราเจอกันแล้วครับผม แต่ มีดอกไหมพี่
มียอดอยู่
ไอ้ต้นเล็กก็ใช่นี่พี่ต้นเล็กอะ
ใช่กำลังเริ่มแทงยอด
นั่น เจอแล้วครับท่านผู้ชม นู่นอีกใช่ไหมพี่
ใช่
นู่นครับท่านผู้ชม เราเจอกันแล้วต้นผักหวานกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนะครับ
แล้วมี กำลัง
หลายคนจะไม่ทราบนะครับว่าผักหวานป่าลักเป็นลักษณะยังไงพี่ใหญ่มาอธิบายหน่อยพี่
หวานป่าจะเป็นใบใหญ่หน่อยนะ
ใบแบบนี้
ใบจะกรอบๆเราต้องดมกลิ่นดู
ใบกรอบๆเราดมกลิ่นดูมันกลิ่นมันจะเหมือนไงพี่
ใส่ความเชี่ยวชาญหน่อย ใบใหญ่
กลิ่นมันจะเหมือนผักหวานนะครับเออเอาเออ ผมก็พูดเป็นตาตีเนาะอ่ะ ก็ตอนนี้มันยังไม่แทงแทงหน่อใช่ไหมพี่
แทงข้างบนนู่นเลย เรามีแต่ยังไม่เยอะ
ยอดนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเขากินกันยังไงพี่ใหญ่
ยอดนี่นี่
อ่ะเดี๋ยวนะครับดูใกล้ๆ
เพิ่งเพิ่งเริ่มออกอันนี้ยังน้อยอยู่ยังเล็กอยู่
อ๋อยอดนี้เนาะ
ข้างบนนั้นมียอดใหญ่อยู่อยู่ข้างบนยังอยู่
เห็นไหมครับยอด พี่ใหญ่จับมันดูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับยอดมัน
ยอดอ่อน
ยอดอ่อนๆนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับที่เขาเอาไว้แกงใส่ไข่มดแดงนะครับผม
ก็มี
นี่ครับนี่
กำลัง
กำลังแทงออกมานะครับ
ยอด ได้อีกสักผลนึง
ฝนใหม่ฝนใหม่นะครับผักหวานเขาจะออกมาดีนะครับ
น่าจะยาวพอ
ออกมาเยอะ เราไปหาต้นต่อไปครับต้นนี้มันยังไม่ออกเยอะครับผม มีแต่อยู่บนยอดครับ
เก็บ
นู่นครับ
เอามาต้นนี้ก่อนเลยดีกว่า
เก็บได้ครับมันสูงครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่จะแสดงกายกรรมให้เราดูนะครับท่านผู้ชม
มีด มีดแต่งเอา เออ
แบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นแหละ
เฮ้ยขึ้นได้อยู่
เฮ้ยโอ้มา
เออเหยียบขึ้นเลยนะ
เฮ้ยเหยียบขึ้นมาเลย
เอาโดนแล้ว
เฮ้ยเหยียบมาเลยพี่ โอ้โหเอายัง
เอา มาฮะ
ดูนะครับกว่าเราจะได้ผักหวานนะครับ เราต้องทุ่มเทนะครับผม
โอ้ยไม่รอแล้ว
เราต้องอดทนเราต้อง เข้มแข็งครับผม ฝันครับฝันอย่างเดียวครับ
หนามด้วย
เฮ้ย ไม่หนักยาวเลยยาวไปได้ยาวไปเลย
แต่งกิ่งไว้มันแตกเลยครับ รอบหน้าเรามาเก็บใหม่
ก็สำหรับลูกค้านะครับใครที่ซื้อไปเนาะ อย่าต่อนะครับผม
เอาค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ
นอกจากเราเดินขึ้นมาไกลแล้วครับ เรายังต้องใช้ความพยายามนะครับในการเก็บนะครับ
เราจะแต่งกิ่งไว้เลย นี่นะครับ
เออเออโอ้โอ้
นี่นี่ดูยอดนอนมัน
โอ้ โหเป็นงี้เหรอ
นี่คือยอดมันที่เราเอาเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเราฟันไว้เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่ แล้วเรามาเก็บเอา
นี่นะครับท่านผู้ชม กล้องมันอาจอาจจะเอียงหน่อยครับเป็นมุมธรรมชาติครับ ก็นี่ครับยอด
ยอดออกไม่หลัง
พี่เราลิเราลิได้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
นี่ครับเราจะลิเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับผม
เก็บติดนะ ยอด
ที่เราที่เราเอามาอย่างนี้นะครับเพื่อเพื่อที่จะให้เขาแตกใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่
คือคือไม่ใช่ว่าเรามาทำลายนะครับก็คือเราจะตัดให้มันแตกไปใหม่นะครับยิ่งแตกเขาก็ยิ่งจะต้นเขาจะใหญ่ไวครับแล้วก็ครั้งหน้า
จะได้ยอดเยอะ
เราจะมาเก็บเราก็จะได้ผลผลิตค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเป็นการแต่งต้นไปในตัวนะครับ
แล้วยอดสุดท้ายเราจะทิ้งให้ยืดขึ้นใหม่
ยอดสุดท้ายใช่ไหมพี่เราจะทิ้งให้มันยืดขึ้นไปอีกครับก็คือมันจะโตไปได้อีกครับท่านผู้ชม
ใช่ ยอดนี้เราทิ้งไว้แต่ปีหลายปีแล้ว
หลายปีอะสิบปีอะพี่ใหญ่
แต่ก็มี ชาวบ้านแวะเวียนมาเก็บอยู่เรื่อย
ก็อาจจะมีชาวบ้านนะครับที่แวะเวียนมาเก็บนะครับผมแต่สิบปีพี่ใหญ่ไม่ได้มาก็ยังถือว่าพาน้องขึ้นมาประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับเราก็จะเด็ดเด็ดเงี้ยครับ โอ้ยช่วงนี้ก็ฝนแรกก็ไข่มดแดงค่อนข้างที่จะ เริ่มออกกันแล้วนะครับเนี่ยครับนี่ เป็นงี้ครับนี่ยอด เราต้องไต่สันเขาไปเรื่อยๆกันครับ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งครับ ก็ น้ำมันพายออกครับน้ำมันน้ำมันพายในตัวออกครับตอนนี้ เรามาถึงจุดที่ มีผักหวานนะครับดอกค่อนข้างเยอะครับข้างบน น่าจะได้สักครึ่งโลหรือโลนึงได้แหละครับก็ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปครับมันสูง นู่นครับต้น นู่นครับ นี่คือต้นผักหวานนะครับ สองต้นคู่เลยครับเนี่ย สูง อยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างล่าง พี่ใหญ่นั่งสบายใจเฉิบอยู่ด้านบนครับ
รับลมรับลมหน่อย
รับลมครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม เราเจอแล้วครับ ไหนผมว่าต้นเดียวเนี่ย เมื่อกี้ผมชี้ต้นนู้น
นู่นน่ะ ต้นเล็กต้นนึง
อืมพูดถึงต้นใหญ่เนี่ยผมว่าต้นใหญ่มันคู่มันมีต้นเดียว
ต้นเดียวต้นใหญ่อะ
ตาลายตอนนี้ตาลายเหงื่อท่วมลูกตาไปหมดแล้วครับ นู่นครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ครับ ดูดอกครับ เต็มต้นไปหมดเลยครับผักหวาน นี่ครับผม เต็มต้นไปหมดเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่บน ยอดมันแล้วครับไม่ถึงกับยอดครับอยู่กลางกิ่งครับ ผู้ชำนาญการกำลังปีนอยู่
อย่างนี้
ตอนนี้เรา อยู่ในพุ่มป่าไผ่นะครับ ไผ่ธรรมดาไม่เท่าไหร่ครับมันเป็นไผ่หนามครับ โอ้โห เดี๋ยวให้พี่ใหญ่เคลียร์เส้นทางนะครับ เราจะหาช่องมุดไปนะครับตัดไปที่หาป่าสักครับถ้าหลุดจากตรงนี้ไปก็จะโล่งแล้วครับ ตอนนี้เย็นมากแล้วครับเราต้องรีบออกจากป่าครับก่อนที่มันจะค่ำครับ เนื่องจาก น้ำเราไม่ได้เอามานะครับ เรามาค่อนข้างที่จะสูงและลึก อ่ะพี่ใหญ่ หิวน้ำพี่
หาเครือน้ำครับ
ครับหาเครือน้ำกันนะครับ
จะเป็นเหลี่ยมๆกลมงี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เล็กๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ตัดมาแล้วข้างนะครับอย่าไปแปลกใจน้ำไม่ออก
เล็กๆ ทำไมน้ำไม่ออกนะครับเราต้องตัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ปั๊บเดี๋ยวน้ำก็จะออกครับเนี่ยเห็นไหม
เอา
วิธีเอาตัวรอดในป่า เราต้องตัดทั้งสองด้านนะครับน้ำก็จะไหลมาอย่างเงี้ยครับนี่ ภาพอาจจะหวาดเสียวน่ากลัวหน่อยนะครับ แต่มันเป็นวิธี รอดของเราครับเพราะเราไม่มีน้ำในป่าเนี่ยครับ ชื่นใจครับ เดินทางต่อได้ครับ
หน่อย
ทางต่อครับ ไกลครับไกลจะถึงข้างล่างแล้ว